โค้ชพันธ์ครับพูดถึงลูกทีมในเกมนี้ครับสำหรับการปลดปลดล็อกของแม่โจ้ยูไนเต็ดครับ
ครับก็ก็ก่อนอื่นก็ต้องต้องต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่ปลดล็อกได้นะครับตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สตาฟโค้ช ทำงานกันอย่างหนักเราได้ คุยกับโค้ชหน่องแล้วก็เปลี่ยนระบบการเล่นใหม่พอสมควรนะครับที่เราปลดล็อกมาครั้งนี้โดยโดยสตาฟโค้ชทำงานอย่างหนักแล้วไปสื่อสารกับน้อง นะครับก็ วิธีการเล่นในแมตช์เนี่ยถือว่าเปลี่ยน ถือว่าเปลี่ยนไปจากสี่แมตช์ที่ผ่านมาวิธีการเล่นเปลี่ยนตรงนี้ซึ่งในการทำการบ้านตรงนี้ต้องต้องต้องชมโค้ชหน่องว่าเขาทำการบ้านดีมากนะครับในในการ วิธีเล่นของพิจิตรและเราจะไปสู้กับพิจิตรในเกมนี้และน้องๆเราก็ทำได้ตรงนี้ก็ถือว่าเรายังอยู่เรายังอยู่ในเส้นทางที่ว่าถ้าน้องๆเล่นกันแบบนี้ผมเชื่อมั่นว่า เราจะกลับมานะครับชวนอันดับไหนอ่ะ ก็มันแมตช์ต่อแมตช์ไปดีกว่านะครับอย่าเพิ่งเพิ่งควันธงเพราะมันเพิ่งมาแมตช์แรกอยู่ในห้าแมตช์นะครับก็ก็ก็ ชื่นชมน้องๆและสตาฟโดยเฉพาะสตาฟโค้ชวันเนี้ย แมตช์เนี้ยที่ก่อนมาแข่งเนี่ยทำงานกันอย่างหนักมากนะครับเราได้ประชุมเราได้ทำงานกันร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ก็วันนี้สามแต้มก็ถือว่า น้องๆเราทำได้ครับผม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับเกมนี้รู้ว่า ยังไงปลดล็อกโล่งโล่งใจหรือว่ายังไงบ้างครับเกมนี้
ก็ ก็ต้องชื่นชมน้องๆนะครับชื่นชมสตาฟโค้ชที่ช่วยกันทำงาน นะครับชื่นชมมากๆคือเราไม่ท้อ นะครับคำว่าแม่โจ้ ยูไนเต็ดตั้งแต่เราก่อตั้งมาเนี่ย สี่แมตช์หรือห้าแมตช์เราไม่เคยหล่นไปอยู่ในระดับบ๊วยไม่เคยลงหรือรองบ๊วยตรงนี้แต่เราไม่ท้อนะครับเราไม่ท้อผมพยายามบิวกับโค้ชหน่องว่าเฮ้ยเราต้องไม่ท้อน้อง ก็เรามาร่วมทำงานกันตรงนี้ถ้าหัวมันท้อสมมุติว่าโค้ชหน่องท้อ แล้วก็ ทีมมันก็เดินไปไม่ได้โดยผมเป็นตัวเชื่อมระหว่างโค้ชหน่องกับน้องตรงนี้แล้วก็ดีใจครับกับสามแต้มวันนี้
ครับพูดถึงเกมหน้าครับซึ่งถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของเชียงใหม่ครับที่จะพบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี
อืมเกมหน้าผมผมมองว่าถ้าน้องๆเรายังสู้อย่างนี้ยังวิ่งอย่างนี้นะ คือ ผมว่ามันออกมาได้ทุกหน้า เสมอแพ้ชนะมันออกมาได้หมด นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านเพื่อจะไปสู้กับ เชียงใหม่ เอฟ ซี ตรงนี้ครับ
ครับอาการของดักลาสเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะเพราะเพราะว่า เจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะคงคงคงได้กับแมตช์แมตช์เชียงใหม่ เอฟ ซี ตรงนี้ครับ
ครับฝากถึงแฟนคลับครับ แม่โจ้ครับที่จะตามไปเชียร์ที่สนาม กีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับดาร์บี้แมตช์ของเชียงใหม่ครับดาร์บี้แมตช์เวียงพิงครับ
ครับก็ฝากแฟนบอล ชาวกระบอยแม่โจ้นะครับแม่โจ้ยูไนเต็ดว่า ตอนนี้เรามาแล้ว นะครับกำลังใจน้องๆมาแล้วกำลังใจสตาฟโค้ชมาแล้ว นะครับทุกกำลังใจตรงเนี้ยเราจะขอเพิ่มจากแฟนคลับ เพิ่มขึ้นในแมตช์ที่เราจะเจอเชียงใหม่ เอฟ ซี ผมเชื่อมั่นและมั่นใจว่า แฟนบอลชาวกระบอยแฟนบอลแม่โจ้แม่โจ้ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆเชื่อเถอะครับ เราจะไม่ต่ำลง เชื่อเถิด นะครับเราจะสู้อย่าง สุดหัวใจเพื่อแม่โจ้ยูไนเต็ดของพวกเราฝากแฟนบอลช่วยกันไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ ชาวกระบอยของเราขอบคุณครับ